สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตลอนกินทีวีเราอยู่ที่บุรีธาราฮะ ที่นี่จริงๆก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนแวะมาทานกันเยอะมากเลยแต่ว่าวันพิเศษนะที่เราจะมาเราไม่มาเวลาแบบนั้นครับ เวลาแบบนั้นเนี่ยจริงๆแล้วใครๆก็รู้จักนะฮะแต่ว่าวันนี้เรามาแบบ Happy Hour ครับ Happy Hour คือช่วงเวลาที่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมนูใน menu bar ทุกเมนูลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราทานแบบสบายๆนะครับวันไหนว่างๆแวะมาเชียร์บอลนัดเพื่อนมา ช่วงเวลา Happy Hour work มากๆเลยครับ นะ ครึ่งราคานะสบายๆเลยนะครับช่วงเวลาแบบนี้นะฮะมานั่งพักทานแบบ สบายๆกับเพื่อนๆ ในช่วงเวลาของ Happy Hour ผมว่าใช้ได้เลยนะครับบรรยากาศของ บุรีธาราเป็นไงบ้างมาดูกันดีกว่า นี่ฮะ ด้านหลังตรงนี้มาดูบอลได้นะครับ ด้านหลังตรงนี้มีที่ดูบอลนะฮะดูบอลได้แน่นอนแล้วก็ บรรยากาศมีสองส่วนคือด้านนอกที่ติดกับแม่น้ำ สบายๆอันนี้ถือว่าเป็นจุด relax zone ที่เรามาใช้ประโยชน์ได้ในช่วงเวลา Happy Hour ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับอันนี้เป็นข้างใน ข้างในก็จริงๆ จริงๆถ้าเล่าตามตรงว่าข้างในนี่ก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับมาถึงริมน้ำน่าจะนั่งริมน้ำมากกว่าแต่ว่า ถามว่าบรรยากาศข้างในใช้ได้ไหมก็ก็โอเคนะ เอาล่ะ ไปดูรอบๆกันดีกว่าครับ โอ้มีโซนไวน์ฮะ ใครชอบเบียร์ทานเบียร์ใครชอบไวน์ทานไวน์นะครับ มีโซนไวน์ให้ด้วยนะฮะแล้วก็นี่รอบๆตัวโอเคเลย บรรยากาศใช้ได้เลยนะครับที่นี่ก็คือถือเป็นจุด relax zone จุดหนึ่งเลยล่ะถ้าพูดถึงแล้วอ่ะ <laughs>